สวัสดีค่ะ วันนี้วรรณพรจะมานำเสนอมะเดื่อฝรั่งค่ะแล้วที่เราเห็นนะคะประเทศไทยเราก็ปลูกได้นะคะ อันนี้ติด1 ใน 5ของโลกนะคะ
ผมทำเนี่ย
จากการวิจัยค่ะ
ผมไม่ได้กับ
มะเดื่อฝรั่ง
ต้นล้ม
อันนี้ได้พันธุ์มาจากไหนคะเนี่ย
โอ้มานานแล้ว20 กว่าปีได้มาจากไอ้ โอ้หลายที่
น้องพ่อมาเขี่ยเขาเนี่ยเลยพวกนี้ไม่เห็นหรอก
เสือไอ้ก็
เออ
มะเดื่อฝรั่ง
ที่มันเป็นที่เนาะ
เนี่ยมะเขือมาจากไหนห้องก็เอามาจากบ้าน พูดน่ะน้ำลอกอ่ะ
นี่
เนี่ย
มะเดื่อฝรั่ง
นี่นะ
ที่อยู่ในกระบะน่ะพริกอยู่ในกระบะเห็นพริกอ่ะ
โอ้พร้อมกัน
เขาก็ว่ามัน หน่วยใหญ่กว่ากันเนาะ
มาชมมะเขือค่ะ
สีมันงามกว่ากันเนาะ
มะเขือที่
โอ้
แบ่งให้คุณลุงวันนั้นนะคะ ที่อยู่ที่บ้านวรรณพรที่ว่าก้านน้อยๆที่วรรณพรลงไปนะ
เนี่ย ที่ ที่งามนะ
อุ้ยงามมากเลยค่ะ เก็บกินไม่หมดเลยค่ะ ปลูกแบบ
ที่มาเนี่ย 5-6 ต้นเลยเนี่ย
บ้านๆแบบปลอดสารนี่แหละค่ะ
รุ่นต้นหนึ่ง
มีครับที่บ้านมีครับ
สวยมากเลยค่ะ
ที่บ้านมี
ดูชมลูกค่ะ
แต่ว่าลูก มันสมบูรณ์กว่ากัน
มันกำลังร่อนเนาะ
เนี่ย
อันนี้สมบูรณ์มากเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะก้านแดง
ปลู กแบบปลอดสารพิษเลยค่ะ
เดี๋ยวไปลุมนะลุมนะ
นี่ก็ก้านแดงอ่ะ
<laughs>
ก้านขาวเนาะ
แดง ดูนี่ ส้มเขียวหวาน ดูแม่สิน ขาวแตงกวาขาวน้ำผึ้งจากแม่สิน
มาดูส้มค่ะ
นี่นะ นี่ก็แม่สิน
ส้มแม่สินค่ะ
มาปลูกปีเดียวแล้วเนี่ยนี่ได้ปีแล้วเนี่ย
ปลูกได้1 ปีพอดีแล้วค่ะ ครบรอบพอดี
แล้ว 1 ปี
ดูลูกเขาค่ะ อันนี้มีรสหวานใช่ไหมคะ
หวาน
อันนี้ก็ส้มโอ๊กอ่ะ
ส้มโอมีไอ้ฟันไอ้
นี่จะพาเดินชมสวนค่ะ
ทับทิมสุกหวานด้วย
ทั้งหอปีมาถือสมบูรณ์นะ
อันนี้ไอ้กล้วย ไอ้นั่นน่ะ กล้วยสีชมพู
ต้นเล็กๆแต่มีลูกแล้วค่ะ ปลูกให้ครบ1 ปีพอดีแตกใบสวยเลยค่ะ หลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะ พาชมสวนคุณลุงค่ะ เดี๋ยวเรามาดู มะม่วงหาวมะนาวโห ดกมากเลยค่ะ สวยมากเลย มันใช่ไหมเนี่ย สุก สม